สวัสดีครับวันนี้ Sunforest พามาชมวิธีการเก็บเกสรผึ้งครับ ว่าเขามีกระบวนการเก็บกันยังไง เก็บช่วงไหน จากดอกอะไรอาจจะเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกันดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ปีครับ
ครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะครับเมื่อกี้โดนไปแล้วดอกหนึ่ง ปกติการเก็บเกสรผึ้งเนี่ยครับเขาเก็บ ช่วงไหนครับฤดูไหนเอ่ย
ช่วง ตุลาพฤศจิกานะคะ จะเก็บช่วงช่วงนี้ถกของทุกปีก็จะมีเกสรไมยราบที่เป็นน้ำหนามนะคะ ดอกสีชมพูอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นทานตะวันก็จะเป็นช่วงธันวามกราค่ะ
ช่วงที่ดอกบาน
ใช่ค่ะ ทานตะวันดอกบาน แต่ตอนนี้เราเก็บอาไมยราบเนี่ย คือคุณประโยชน์เยอะแล้วก็อร่อยที่สุดในเกสรทุกตัวค่ะ
อืมไมยราบจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะใช่
แล้วสีมันแตกต่างกันไหมครับ
สีของไมยราบก็จะสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีเกสรพวกหญ้าต่างๆปนเข้ามามีข้าวด้วยอะค่ะ แล้วรสชาติมันก็จะอร่อย
อืม
มีสีสีแดงนี่ก็จะเป็นพวกสโหนหินนะคะปนเข้ามานิดๆข้าวโพดนี่จะสีอ่อนๆ
อ๋อ
ทานตะวันก็จะสีเข้มนะคะ อย่างข้าวโพดเนี่ยรสชาติมันจะหวานหอม แต่ว่าถ้าตากแดดแล้วมันจะแข็ง คือเราไม่นิยมมาทานเอง สำหรับเกสรข้าวโพดนี่จะให้ผึ้งกินเวลาผึ้งไม่มีอาหาร แล้วก็จะมีเกสรไมยราบเนี่ยค่ะ ไปตากแดดเสร็จก็เก็บรักษาไว้ คือในตู้เย็นอะเก็บไว้ได้หนึ่งปีสองปีแล้วแต่ แต่จริงๆแล้วไม่ถึงหรอก ก็ทานหมดเลยรสชาติจะอร่อยที่สุด
ปกติ ปกติเก็บจากจากรังมาเสร็จเนี่ยเราต้องไปตากแดดทุกทุกดอกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอายุการเก็บปกติได้กี่ปีครับ
ก็หนึ่งปีอะค่ะ
หนึ่งปีเข้าตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยนะครับ
หนึ่งปี ใช่ค่ะ สีมันจะเข้มขึ้นถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นนะคะ สีมันจะเข้ม
หมายถึงอยู่อยู่นอกตู้เย็นก็ได้
ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็เอาวางข้างนอกก็ได้ เพราะว่าเราตากแดดมาแล้วฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็เอาไว้ข้างนอกได้ แต่จะให้ดีก็คือใส่ตู้เย็นไว้ดีที่สุด คือการถนอมอาหารนั่นแหละค่ะ
อืมแต่แล้วส่วนการเก็บเนี่ยครับคือต้องเอารังมาไว้ใกล้ๆกับดอกนั้นๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ผึ้งไปเก็บเกสรจากดอกนั้น
ค่ะ เข้ามา ก็จะมีกล่องดักไว้หน้ารังอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจะเป็นตะแกรง
ตะแกรงเป็นกล่อง
ดักเกสรเนาะ
ดักเกสร พอผึ้งไปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยจากดอกไม้มาปุ๊บ ติดสองขาของผึ้งมา ผึ้งเขาจะบินมากลับมาที่รัง แล้วก็เข้าไปในรูตะแกรง ถ้าเม็ดใหญ่มันก็จะตกเข้าไปหล่นลงข้างล่าง แต่ถ้าเม็ดเล็กมันก็จะเข้าไปเลี้ยงน้องเขาให้อาหารเขาค่ะ
ให้อาหารอืม
อยู่ ในรัง
งั้นเดี๋ยวให้พี่ปีพาไปดูการเก็บเลยครับว่าทำยังไงบ้างอ่ะครับไปอันนี้เป็นกล่องเก็บเกสรเลยโหเต็มเลยโอเค
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ เกสร อันนี้มันเป็นอ่าดอกสโหนสีขาวนี่เป็นข้าว
สีขาวนี่ข้าว
ใช่
สี ส้มๆนี่ดอกสโหน
ดอกสโหนแล้วก็อาสีเหลืองๆอย่างนี้ก็คือดอกไมยราบค่ะ
มายาลาบ อืมอ๋อแตกต่างกันชัดเจนเลย
ใช่ คืออันนี้อร่อยที่สุดเลยนะถ้าตากแล้วอ่ะ
อืม
อร่อยกว่าไมยราบล้วน เพราะว่ามันมีหลาย
อ๋อมันก็คือจะมีผสมอืมเอาวางไว้เฉยเลยครับเนี้ยวางไว้หน้ารังมันเนี้ย
ๆ อย่างผสมกัน ใช่ ใช่ผึ้งเขาก็จะบินมาแล้วเข้าตรงนี้
อืม
แล้วเกสรมันก็จะหล่นลงมา ลงใส่ในกล่อง
อ๋อเนี่ยครับก็จะลงลงใส่กล่องตัวที่รองไว้ตรงนี้อันนี้เขาจะใส่ไว้อย่างนี้ครับ
ไม่ต้องเดินมาก็ได้
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็วางไว้หน้ารัง แล้วผึ้งก็บินมาเข้ารังผึ้งรอดได้แต่มันจะเกสรมันจะติดแล้วก็ร่วงลงมาข้างล่างอันนี้มันเก็บได้ทุกวันป่ะครับ
เก็บทุกวันช่วงนี้ค่ะ
อ๋อหมายถึงหมายถึงถ้าช่วงที่ดอกมันออกก็คือเก็บได้ทุกวัน
ใช่เก็บได้ทุกวันเลย
อืมอย่างนี้วันหนึ่งต่อต่อรังนี้ก็ได้ประมาณ
ประมาณแล้วแต่ตัวผึ้งว่าเขามีเยอะไหมเขาขยันหรือเปล่าใช่
อ๋อฟอร์มฟอร์มในนี้
ถ้าเขาขยันมันก็ได้เยอะ แต่ถ้ารังไหนขี้เกียจก็จะได้น้อย เนี่ย
อืม
มันก็จะมีรังขยัน รังเก่งเนี่ย
อย่างนี้เวลาเก็บเกสรเนี่ยผึ้งมันก็ขยายรังด้วยป่ะครับ
เออเก็บเกสรมันก็มันก็อย่างเงี้ย
มันจะเพิ่มมันจะเพิ่มปริมาณผึ้งในรังด้วยไหมเพราะว่ามันเลี้ยงใช่ไหม
มีค่ะมี มันก็มีอาหารเข้าไปแล้วก็เพิ่มประชากรในรังเขา
อ่า นี้เราต้องคอยขยายรังไปเรื่อย
ใช่ พี่ก็ขยายขยายอยู่
พี่ก็ขยายเอง
ใช่ ขยายเองทำเอง
แล้วเพาะนางพญาเองป่ะครับ
ใช่เพาะเอง
อืม
ทำเองทำเองหมดเลย
ก็ หนีบหลอดเอา
ใช่ค่ะ
อืม
คุณเบิร์ตลองชิมดู
ได้ครับได้ครับ
เปิดหมวก เปิดหมวก
<laughs>
ชิมได้ รสชาติเป็นยังไง
บอกรสชาติไม่ถูกเหมือนถั่วปะ
อืม มันมัน
เออ
มันมันหวานหวาน
เฮ้ยแต่หวานนะ
อืม
ปกติเคยกินแต่แบบแห้งๆแล้ว
ใช่ แห้งมันจะรสอีกรสชาติหนึ่งก็จะกรุบกรุบมากแล้วบางคนอาจจะชอบกินแบบนี้ ก็คือว่า
สดๆเลย
เอาไปชงประโยชน์มันจะคงที่มันจะไม่หายไปเลย อย่างพวกภูมิแพ้ไมเกรนเบาหวานความดันอย่างเงี้ยแล้วก็บำรุงร่างกายอย่างเงี้ยจะดี อย่างคนเตรียมตัวที่จะไปผ่าตัดเนี่ยเขาจะเอาไปกิน
อืม
มีลูกค้าที่เขาสั่งมาว่าเอออยากได้สดๆนะเราก็เอาแบบแบบนี้เลย ให้เขาไปเลยเขาก็จะไปกินเตรียมตัวผ่าตัดออกมาปุ๊บเขาก็จะกินบำรุงตอนเช้า
อืม
ส่วนมากแล้วอย่างเมืองนอกเขาจะกินสดๆอย่างนี้เขาจะไม่ค่อยตากแดด
อื ไอตัวเกสรนี่มันอยู่ตรงไหนของดอกไม้มันนะครับ
มันเป็นเกสรตัวผู้ของดอกไม้ ผึ้งก็จะบินไปตอนเช้าก็จะไป เอาสองขาเนี่ยเกียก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 แล้วก็จะติดขามานี่แหละ เป็นเกสรตัวผู้ของดอกไม้
เกสรตัวผู้ของดอกไม้
ใช่
เรามองไม่เห็น
เรามองเห็นอยู่ <laughs> แต่เป็นอนูเล็กๆแต่เรามองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่
ใช่ครับ อืม อืม หลังจากที่เก็บเกสรมาแล้วครับ ก็จะมีวิธีการเอามาตากแดดแล้วก็เอาไปอบนะครับ ส่วนใครที่อยากกินแบบสดๆก็สามารถเก็บมาแล้วก็ เข้าตู้เย็นแช่ไว้ได้เลยครับ ก็กินแบบสดๆจะได้รสชาติที่ดีกว่าหวานกว่าครับ แต่ถ้าเอามาตากแดดหรือว่าเอามาอบนะครับ มันก็จะเพิ่มอายุการเก็บ ได้นานกว่าครับ จะเก็บได้เป็นปีเลยครับ วันนี้ก็น่าจะจบกระบวนการการเก็บเกสรผึ้งทั้งหมดแล้วครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ปีมากนะครับ ที่ให้ความรู้ในการเก็บเกสรผึ้งของเรา
ค่ะ
ใครที่อยากมีความรู้แบบนี้ก็ติดตามช่อง Sunforest ไว้ด้วยนะครับ